ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม One Punch Man Serve 602 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคม วันนี้เราจะมาทำการสุ่ม เจนอส กันนะครับผม ซึ่งงบที่ผมเตรียมมาก็ 200 นิดๆนะฮะ จริงๆก็มีงบในการซื้อตัวดำมากกว่านี้แหละครับ แต่ว่าก็ ซื้อมาแค่นี้งั้นก็เริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม <coughs> ผมจะสุ่มไม่รู้ว่าจะถึงการันตี 180 ใบไหมแต่ว่า ผมคิดไว้ว่าถ้าการันตีก็อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนสุ่มแฟตเพราะว่า ผมก็อยากเหลืองบไว้สุ่มแฟต ประกันแสง UR เหมือนกันนะฮะ มาที่โลที่ 20 แล้วครับตอนนี้เราข้ามๆไปก่อนนะเราไม่หวังอะไรเยอะเอ้ย2 โมงด้วย อันนี้คือผมตื่นเช้ามาแล้วคือแบบ ขอโทษ <coughs> เมื่อกี้นิดนึง เมื่อกี้เผลอปล่อยลมนิดนึงโอเค คือ ตอนนี้ก็ตี 4กว่าๆนะครับก็คือผมตื่นมาปุ๊บผมก็จริงๆคือมีธุระนิดหน่อยเลยต้องตื่นเช้านะครับวันนี้แต่ว่า ไหนๆก็ตื่นเช้ามาแล้วผมก็เลยทำการมาทำคลิปสุ่มเจนอสไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำธุระต่อนี่แหละก็จะปั้นอาจจะปั้นนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับผมตอนนี้แล้วก็ถ้าหลังจากได้เจนอสแล้วนะก็จะไปปั้นๆแล้วก็จะลอง test ดูตอนนี้คือสุ่มไปเท่าไหร่แล้ว สุ่มไป50 โลแล้วตอนนี้ก็ เฮ้ย ก็ยังไม่ได้ <laughs> ตอนนี้คือผมจะสุ่มไปแล้วนะครับก็ รู้สึกว่ามันน่าจะใกล้ออกแล้วผมก็ต้องกดชาร์จแล้วก็ต่อยนะครับตอนนี้ เป็นไงฮะ หวังว่าจะออกเป็นนกแก้วเจนอสนะครับผมเนื่องจากทีนี้ผมไม่เคยเปิดตัวดำ UR เลยเนาะก็จะต้องสะสมทั้งหิน เพิ่มตั้ง4ลูกเลยแล้วก็ไอหินตั้ง4ก้อนแล้วก็ลูกแก้ว1ลูกแล้วก็ เก็บใหม่หมด <coughs> ก็อาจจะต้อง เจ็บหนักอยู่ นะฮะ ในโลที่70แล้วฮะตอนนี้ก็ โอ้ได้แล้วฮะหินฮีโร่นะครับตอนนี้ก็โลที่70ได้หินฮีโร่แล้วก็ reset ใหม่ สีทองตอนนี้ผมยังไม่ได้เลย <coughs> เจ็บคอนะครับขอโทษด้วย ตอนนี้ผมคิดว่าควรจะได้สีทองได้แล้วนะฮะเพราะว่ามันใกล้จะ100 โลแล้วเนาะ ผมไม่หวังอะไรเยอะฮะอย่างน้อยเอาเจนอสร่าง2มาอัพช่วยอัพดาวก็ดีเหมือนกันครับตอนนี้ ส่งไปฮะ อีได้สีทองมาแล้วฮะตอนนี้ โอเคได้เจนอสร่าง2ฮะคำพูดนี้ <coughs> ก็ โอเคฮะจะได้ไปช่วยอัพดาวให้5ดาวขึ้นไปๆนะครับตอนนี้ ส่งไปฮะ ผม <coughs> ไม่รู้นะว่าจะเปิดประเดิมจะคุยอะไรเวลาตอนสุ่มดีเพราะรู้สึกว่า ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนเกมค่ายหมีแบบอะไรต่างๆที่แบบผมสุ่มแล้วแบบผมลุ้นเยี่ยวเหนียวตลอดว่าแบบจะได้แบบหุ้ยได้สีทอง <coughs> ได้ได้จะได้อีกแล้วฮะ ก็คือ มันไม่เหมือนเกมค่ายหมีเนาะที่เราต้องลุ้นตลอดเวลาแต่ว่าอย่าง One Punch Man นะคือผมรู้สึกว่าตั้งแต่เข้า meta meta ของตัว UR เนี่ยแล้วเวลาสุ่มมันไม่ขึ้น สีเนี่ยผมก็ เฉยๆมากเลยเพราะว่ามันไม่ลุ้นน่ะ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับผมก็สุ่มไปตั้ง120 โลแล้วนะครับตอนนี้ก็130 โลแล้วฮะตอนนี้ <coughs> เปิดโลที่130ฮะตอนนี้ได้อะไรบ้างอุ้ยได้ลูกแก้วเจนอสในโลที่130แฮะทุกคนถือว่าสุดยอดมากเลยเดี๋ยวผมแคปก่อน นะฮะก็ โหถือว่าออกมาไวมากนะครับออกตอนที่โล130เนี่ยคือนานๆทีนี่ผมจะได้ตอนเรา130นะ แล้ว ดูหินก่อนด้วยก็ หินผมก็ โอ้ขาดอยู่นะเนี่ยผมรู้สึกว่า เมื่อกี้คือ เราเอา มันจะมีจากตอน120เนาะแล้วก็มีตอน50โลเนาะก็หินขาดหนึ่งฮะก็น่าจะการันตี180โลแล้วแหละครับ เสียดายมากเลย ถือว่าลูกแก้วออกมาไวมากเลยรอบนี้ น่าจะต้อง เอาสุดนะครับ แย่จัง ผมว่าถ้ามีหินไว้อยู่แล้วก็น่าจะดีนะฮะเพราะว่าจะได้มีงบไปเอาแฟตต่อแต่ก็ไม่เป็นไรฮะก็สุ่มไปต่อนะฮะเอาเรื่อยๆ ผมหวังไว้ว่า อย่างน้อยก่อน180นี้อาจจะได้หินมาเพิ่มเราจะได้เอาหิน เก็บไว้เพื่อจะรอไป อัพตัวฮีโร่ในข้างหน้าเนาะ แบบอย่างแฟต UR หรือว่าจะเป็นเด็ก UR อะไรเงี้ย แต่ก็ดูทรงแล้วก็ โลนี้ก็ ยังไม่ออกเลยนะฮะ <coughs> อีก20โลครับ ภายใน20โลนี้ถ้าไม่ได้หินก็ ถือว่าผมรู้สึกว่าผมเกลืออยู่นะครับ เฮ้ยหินไม่ออกจริงดิเฮ้ย หินไม่ออกเลยทุกคน ผู้ชมคุณผู้ชมชิบหายแล้ว โลสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ โอ้โหไม่ออกฮะก็ครบ180ใบนะครับก็ อุตส่าห์ได้ลูกแก้วมาแล้วแต่ว่าก็ต้องการันตีเพื่อจะได้เอาหินนะครับผมก็ เจ็บไป ได้เวลาไปเอากันนะฮะไม่ใช่ตรงนี้กดตรงภาพเนาะแล้วก็ ไปที่ เจนอส UR ไปครับ กดอัพ ปลุกตื่นเลย ซึ่งผมมีแผนไว้อยู่เนาะว่าเดี๋ยวผมจะใช้ เจนอส เป็นตัว damage แบกหลักตอนนี้ยาวๆสักพักก่อนนะครับก่อนจะไปเปลี่ยนไปใช้แฟตต่อนะครับเพราะว่า ผม ชอบทั้งเจนอสทั้งแฟตด้วยเป็นตัวที่ผมชอบในเมทั้งคู่เนาะก็ถ้าไม่เก็บก็น่าเสียดายดีผมรีร่าง2ไว้แล้วนะครับก็นี่ คือผมเตรียมของอะไรไว้พร้อมแล้วสำหรับเจนอสแบบ ร่าง UR นะ ผมบอกเลยว่า Day 1 นี้ ไม่แน่ใจว่าจะปั้นได้สุดไหมแต่ว่าก็จะ ค่อยๆปั้นไปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ